สวัสดีครับ ผมโจ้ HYPETECH นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับใช้ในงาน SmartHome กันนะครับ เป็นตัว Universal IR Remote นะครับ ก็คือเป็น Remote สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณอินฟราเรดเป็นหลักนะครับ โดยตัวนี้ก็คือจะสามารถวัดตัว temperature แล้วก็ humidity คือความชื้นได้เนาะ สามารถใช้ได้กับ Alexa แล้วก็ Google Home นะครับ Set timer ได้ก็ใช้ได้กับหลายแบรนด์เนาะ นี่ก็เป็นตัวสเปคคร่าวๆนะครับ ก็เป็นรุ่น เอส ศูนย์ แปด Pro นะครับ Wi-Fi ที่ใช้งานก็คือทั่วไปนะครับที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ความแม่นยำในการวัด ถ้าเป็น temperature อยู่ที่บวกลบหนึ่งองศานะครับ แล้วก็ถ้าเป็น humidity ก็จะอยู่ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้ใช้กับอะไรได้บ้างก็จะเป็น ทีวี Air Conditioner เนาะ ลำโพง พัดลม หลอดไฟ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่ส่งสัญญาณด้วยตัวอินฟราเรดนะครับ ก็จะสามารถใช้กับตัวนี้ได้ นี้นะครับ ตัวในกล่องก็จะมีตัวนี้ IR Remote เป็นทรงกลมเนาะ โมเดล เอส ศูนย์ แปด Pro นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟมาให้นะครับ หนึ่งตัว ส่วนตัวอะแดปเตอร์ก็ต้องซื้อแยกมาเนาะ ถ้าสั่งตาม Shopee Lazada ทั่วไปมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะซื้ออะแดปเตอร์ด้วยหรือไม่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test ใช้งานตัวนี้กันดูนะครับ IR Remote ต่อไปเราก็มาดูคู่มือที่ให้มากับตัว IR Remote กันก่อนนะครับ ก็จะมีตัวนี้เนาะ แอล อี ดี Indicator เนาะที่อยู่ด้านบนเป็นจุดเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวตรงข้างใต้นะครับ จะมีคำว่าตัว Reset Button อยู่ แล้วก็จะมีช่องเสียบตัวพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ สเปคก็เป็นแบบที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือตัว แอล อี ดี เป็นสีฟ้า แล้วก็ตัว Infrared Range จะได้อยู่ที่ไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ใช้ Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็วัด Temperature ได้ที่ ศูนย์ถึงหกสิบ องศานะครับ ที่บวกลบ หนึ่ง องศา ส่วนค่า Humidity ก็คือบวกลบอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้เป็น checklist ก่อนที่จะใช้งานนะครับ ก็คือตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย จะต้องต่ออยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Wi-Fi เนาะ แล้วก็มี Password Wi-Fi ที่ถูกต้องนะครับ ใช้ได้กับ Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่ ขึ้นไป แล้วก็ iOS ที่ แปดจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิธีใช้งานก็คือโหลดตัวแอป Smart Life เนาะใน Google Play หรือไม่ก็ตัว App Store นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเรื่องวิธีการสมัคร User สำหรับแอป Smart Life นะครับ ก็ไปลองสมัครกันได้เลยนะครับ แล้วพอเราได้แอป Smart Life มาเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะสามารถมาเพิ่มตัวอุปกรณ์ Remote ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่เจอบ่อยนะครับ ก็คือสามารถ control อะไรได้บ้าง ก็คือเป็น Remote ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นอินฟราเรดแล้วก็พวกคำถามอื่นๆ ก็เป็นเหมือนวิธีการตรวจเช็คการติดตั้งนะครับ แล้วก็มีที่หลายคนสงสัยก็จะเป็นเรื่องของการสั่งเปิดปิดผ่านสัญญาณ สองจี สามจี สี่จี นะครับ อันนี้ก็คือจะอธิบายว่าการติดตั้ง sync กันครั้งแรกเนี่ยจะต้องผ่านตัวระบบ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้น แต่พอ sync กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถสั่งเปิดปิดตัว IR Remote เนี่ยจากข้างนอกก็ได้ก็คือใช้สัญญาณ Wi-Fi อื่นๆ หรือใช้สัญญาณ สองจี สามจี สี่จี นะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นตัวที่เราใช้ในการติดตั้งครั้งแรกตลอดไป ต่อไปเราก็มาลองใช้งานกันดูนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็น iOS เนาะ ก็เข้ามา search คำว่า Smart Life นะครับ ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันตัวแรกนะครับ Smart Life Smart Living เนาะ นี่ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะต้องทำการ add ตัว device ก่อน device ก็คือตัว Remote IR ของเรานะครับ อันนี้ผมก็เสียบปลั๊กใช้งานเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นมาว่ามันเจอตัว Smart IR หนึ่งตัวนะครับ ที่รอการติดตั้งอยู่ แล้วก็ go to add ไป อันนี้สัญญาณเราต้องเปลี่ยนเป็นที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก่อนนะครับ พอเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ใส่ password ไป ระหว่างนี้ก็ รอตัวแอปพลิเคชันนะครับ ทำการติดตั้งตัว Smart IR ของเราเนาะ นี่ก็เรียบร้อยก็ next ไปครับ อันนี้ชื่อเราก็ตั้งเป็น นี่ผมเป็น Smart IR เป็นของ Living Room เนาะ ก็จะเห็นนะครับว่าตัว Smart IR รุ่นนี้สามารถวัด Temperature กับตัว Humidity ได้ มันก็จะขึ้นโชว์มาเลยนะครับ หลังจากที่ทำการ sync ติดตั้งเรียบร้อย ต่อไปพอเรา add ตัว Smart IR เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน Smart Life เรียบร้อยก็เราก็ต้องมาเพิ่มตัวอุปกรณ์การใช้งานกันนะครับ ก็ add ไปแล้วก็อันนี้ที่ผมจะ add ก็จะเป็นตัว Remote Air เนาะ Air เก่ายี่ห้อ Trane นะครับ วิธีการ Link ก็คืออันนี้ผมใช้เป็น Manual Mode เนาะ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ แปด โหมดนะครับ เป็นเหมือนโหมด default ที่เราจะต้องทดลองหาดูครับว่าตัวไหนที่มันสามารถ sync สำเร็จ อันนี้เขาก็บอกว่าให้ลองกดใช้งานดูนะครับ นี่ก็จะได้ยินเสียงแล้วว่าพอเรากดทดลองตัว แอร์ มันก็จะถูกสั่งเปิดนะครับ จะมีเสียงแอร์เปิดอยู่เมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ทดลองเพิ่มอุณหภูมินะครับ จะเห็นว่าได้ยินเสียงตัวแอร์รับคำสั่งอยู่เนาะ อันนี้การเพิ่มการลดก็ปกตินะครับ แล้วก็มาลองดูการปรับโหมด ปรับความเร็วของพัดลมนะครับ อันนี้ที่เป็น default แบบหนึ่งทับแปดก็จะเห็นว่าเราสามารถกดใช้ได้งานได้หมดทุกอันเนาะ ถ้าลองเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมลองกดปิดกดเปิดนะครับ มันไม่ตอบสนองเนาะ ก็คือเหมือนใช้งานไม่ได้นะครับ เราเลยต้องมาใช้แบบหนึ่งทับแปดไป นี่ครับ สั่งปิด อันนี้เราก็เลือกตัวนี้เนาะ ก็บอกว่า Can Control นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อ Air ไป เป็น Living Room Air เนาะ อยู่ห้องเดียวกับห้อง Living Room นี่ก็จะเห็นนะครับว่าตัวอุปกรณ์ได้ถูก แอดขึ้นมาแล้ว ก็มาลองสั่งงานใช้งานดูนะครับ อันนี้กดเปิดก็ได้ปกติเนาะ ได้ยินเสียงแอร์เปิดอยู่ นี้ก็ใช้งานได้ทุกคำสั่งนะครับ ส่วนตัวมอก็คือ add ไม่ได้เนาะ นี้พอเป็นหน้าหลักของเรามันก็จะมีอุปกรณ์อยู่สองอย่างนะครับ ก็คือตัว Remote IR ของเรากับตัว Remote Air Conditioner ของเรานะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งพร้อม Alexa ก็เข้ามาตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือกตัว Alexa ไป อันนี้ก็ Sign in with Alexa นะครับ มันก็จะมา Link เข้าที่ตัวแอปพลิเคชัน Alexa ในมือถือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัว skill ของตัว Smart Light นะครับ ที่อยู่ใน Alexa นี่ก็ Link ไป นี่ก็คือขึ้นว่าการ Link เรียบร้อยครับ Link ก็คือง่ายๆครับ เหมือนโหลด skill ตัว Smart Light มาใช้เนาะ นี่ครับ ตัว skill Smart Light เข้ามาถูกดาวน์โหลดเรียบร้อยเนาะ Alexa turn off air conditioner
Did you mean living room air?
Yes.
Okay.
จะเห็นว่าเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง Remote IR แล้วก็สามารถสั่งผ่านตัวแอปพลิเคชัน Smart Light ได้เนาะ หรือว่าจะสั่งผ่านตัว Alexa ที่เราทำให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาลองใช้งานตัว Alexa สำหรับตัว Control Remote IR ดูนะครับ มาทดลองกันดูว่าสั่งงานอะไรได้บ้าง Alexa turn on living room air
Okay.
ก็จะเห็นเนาะว่าเวลาสั่งงานเนี่ย ตัวหน้าจอมันก็จะอัปเดตไปด้วยนะครับ ตามที่สั่งใช้งานไปผ่าน Echo Dot ตัว Air ก็จะเปิดตามคำสั่งนะครับ Alexa set living room air to be twenty Celsius
The A C is set to twenty.
นี้ก็จะเห็นนะครับว่าสั่งให้เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ องศา มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราสั่งนะครับ Alexa turn off living room air
Okay.
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดลองใช้งานผ่านตัว Echo Dot ของเราเนาะก็สามารถทำคำสั่งได้นะครับ แต่ว่าต้องพูดให้เคลียร์ๆหน่อยเนาะไม่งั้นมันอาจจะฟังไม่ออก แล้วก็ส่งคำสั่งเพี้ยนได้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ การรีวิว Remote IR อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง The HYPE TECH ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ